สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะพามา ผัดถั่วค่ะ พาผัดถั่วค่ะ นี่ ผัดถั่วผัดจืดนะคะ ไม่ได้ผัดเผ็ดนะคะ ผัดจืดก็คือนี่ยายจะใส่หมูบะช่อกับ อ่าหมูยอนะคะ เครื่องปรุงก็มีกระเทียมเจียว อ่าแล้วก็ น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ซอสฝาดำเอ้ยซอสฝาเขียว แล้วก็ เอ ผงชูรสนิดหน่อยรสดีนิดนึง อันนี้อันนี้ก็เป็นน้ำปลาของเราพริกน้ำปลาไว้กินแก้มกันนะคะ นี่ มาเลย ลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันก่อนเอง มันไม่ต้องเยอะ นี่น้ำมัน น้ำมันแค่นี้ น้ำมันนิดหน่อย อ่า น้ำมันร้อนแล้วกระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้กระเทียมของเราก็เหลืองแล้วนะคะ ใส่หมูบะช่อลงไป หมูสับ ใส่หมูสับลงไปค่ะ เพราะหมูสับสุกยากกว่า เราจะใส่หมูยอทีหลังนะคะ ตอนที่เราใส่หมูสับลงไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเพื่อความมีรสชาติของหมูนะคะ นี่ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็เหลืองแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เราก็ใส่หมูยอลงไปนะคะทุกคน หมูยอลงไปผัดรวมไป ผัดรวมไปเรื่อยๆอ่า ตอนนี้ถึงขั้นตอนของถั่วฝักยาวแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวลงไป ถั่วฝักยาวลงไปแล้วก็คนนิดหน่อย ผัด ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ใส่หมดเลยค่ะตอนนี้ ยายกะพอดีแล้วค่ะ ไม่เค็ม คิดว่าไม่เค็ม เราจะกะได้พอดีพอดีเลยนี่ถั่วของเรามีความหวานอยู่แล้วไม่ใส่น้ำตาลนะคะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวอีกหน่อย ยาย จะเอาฝามาครอบนะคะ ตอนนี้ถั่วฝักยาวก็สุกแล้วนะคะ ผัดถั่วฝักยาวของเรา ก็พร้อมกินแล้วนะคะทุกคน นี่มาดูกัน น่ากินไหมคะ ใครชอบน้ำตาลก็เติมได้นะคะ หวานนิดหน่อย อ่ะ อันนี้น้ำมันน้อยไปหน่อย อยากจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้มีน้ำกินข้าวเจ้ามีน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ นี่เสร็จแล้ว พร้อมกินแล้วค่ะ เปื่อยแล้วยายจะชิม ชิมดูรสชาตินะคะ อืม พอดีเลยค่ะ กำลังกินเลยค่ะ อ่า ปิดแก๊สเลย พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จาน นี่ เสร็จแล้วค่ะ ผัดถั่ว ผัดจืดนะคะ ผัดถั่วใส่หมูสับ กับหมูยอค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ รวยๆจ้า